ລາວກໍໜ້າຈະບໍ່ມາດອກເນາະ.
โอ้ ก็คนมันเต็มนี่ว่ามันบ่อยากมาใกล้ บ่อยากเห็นหน้ากันพุ่นเด้
ອາຍພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
อันนี้คนบ่เต็มเลยนะ
ລາວຊິມາຫາຢູ່ ເຫັນໃນຄລິບອັນເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ຍັງບໍ່ມີໂອກາດລາວວ່າ. ມີໂອກາດກໍຊິມາຫາຢູ່ລາວວ່າ.
หาให้มาหาแบบใดสมมุติว่า
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
มาหาพ่อเฒ่านี่
ລາວຊິມາຫາພໍ່ເຖົ້າຢູ່.
มันอยู่ในคลิปออกเลย
สภาพร่างกายเฮาก็มันก็ลดลงเรื่อย
ๆ สุขภาพก็อ่อนเพลียเนาะ
แม่น คือหัน
อยู่ได้ อยู่ได้นำยาได้คู่มื้อนี่ คันมีเบิดยากินแล้วก็เอาเป็นเรื่องใหม่เลยนะ
ຄັນບໍ່ກິນຢານີ້ເສັ້ນແຮງບໍ່ຕູ້?
บ่กินยาเส้นนะ เส้นหันใจแบบตั้งทรงหลุด แต่หรือว่าในหันใจบ่อยากติด
แบบนำบ้านเฮามื้อคืนนี้ยังมีผู้ตายผู้หนึ่ง ไปฉีดยามาบัดมาบ่ทันฮอดเฮือนเจ้าของซ้ำ พอฮอดแต่เฮือนหลานเนี่ยก็ลงจากรถ
สำคัญเด้อฉีดยานี่ ทางเข้ามาในข้างอันพักตู้คงกับลูกหลานนั่นใกล้ๆนี่แหละ ก็ฉีดยาคือกันเลย
ไปฉีดยาแบบเมื่อย อันนี้ซื่อนะพ่อเฒ่า เมื่อยแข้งเมื่อยขาเมื่อยย่างสิ คนกินข้าวแซ่บนอนหลับหน้าแดงฮู้อยู่ได้
ฉีดก็ถ้าเขาเติมสตามินาใครที่ย่านบ่ ย่านซักยา กัน
ซักยา มาโลดล้ม ล้มลงโลด นอนลงโลด สิ้นใจเลย ลุงบ่าวเตียงทอง ลุงแท้ๆนี่ เป็นอ้ายของแม่บ่าวเตียงทอง
นอนลงไปเลย โอ้ สำคัญเด้ ซักยาก็ได้ บ่กวดซะก่อน บ่อันลองก่อน มาแล้วแพทย์คู่มื้อนี่ แพทย์ออกสตาร์นะ มันอยากซักโลดได๋
บ่ได้กวดเนาะ
แพทย์แบบว่าแพทย์ทหารนะ แพทย์ ลาวเป็นทหารแหละ จักเพิ่นมีใบ
ใบรับประกันซักยา
รับประกันใบอันซักยา นำบ้านบ่ หรือว่าจังได๋นะ เฮาก็ยังบ่จักนำเพิ่น เพิ่นยัง เจ้าหน้าที่เพิ่นมาตรวจสอบอยู่มื้อนี้
เขาเอามาชันสูตรเนาะ
แม่น จักเพิ่นสิไปส่งสการมื้อนี้บ่ หรือว่ามื้อใดแล้ว ถ้ารอพวก
บ่ได้แล้ว มื้อนี้ มื้ออื่นบ่ได้ส่งสการ วันคาน วันคานมื้อนี้ แม่นแล้ว มื้อนี้นะ มื้ออื่นก็ไปบ่ได้ วันพุธ ได้แต่มื้อนี้นะ
วันคานมื้อนี้ ย่านตอนบ่าย
พฤหัสพุ้นแหละ
เพิ่นว่าบ่ให้กาย 10 โมง เพิ่นเว้าวันมื้อคืนนี่ 10 โมงแหละ เพราะว่าซ้ำว่าตายอันกะทันหันกับแม่น้านี่นะ ตายแบบหัวใจวายเฉียบพลันเนาะ คำว่าอีกอย่างหนึ่งกะ
ตายมีแฮงเนาะ
ตายเฮายังหันแฮงหน้าแดงเป่ง มื้อบุญ มื้อบุญก็ย่อข้าว เป็นบ่อนเป็นผู้กินได้ย่อข้าวไปให้กินก็ลาวก็เว้าอยู่ว่า โอ้ กินข้าวแต่แซ่บแท้ว่ะ เอาถ่วงเพิ่นน่ะ โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็เอามาแล้วลาบซี้นอีกถ้วยหนึ่งกับข้าวเราอะ
<laughs> เขากินอีกแม่นบ่
เราจะขอเพิ่มอีก เพราะว่าเห็นยามใดเราก็กินข้าวแซ่บได้ คำข้าวเราซำใกล้ๆใกล้ๆนี่วะ
กินข้าวแซ่บนอนหลับดีเนาะ บัดซักยาเข้าไปเพิ่น
โอ้ย คนมันเป็นหยังเนาะ เราหน้าแดงฮู้ว่ารักษาสุขภาพเรานี่ สมควรว่าเราได้อยู่ได้
แทนที่ว่ายาดี ซักยาระงับให้เราบ่จัก
ລາວລຸ້ນພໍ່ເຮົາພຸ້ນລາວນະ ຫາກໜ້າຕາລາວນີ້ ໂອ້ຍ ໜ້າຕາຍັງໜຸ່ມແດງຫຸ່ນ. ປຽບທຽບກັບເມຍລາວນີ້ຄົນລະລຸ້ນເລີຍ.
ແຕ່ອາຍຸເມຍກໍແກ່ຄືກັນເນາະ.
ອາຍຸເມຍກໍສ່ຳກັນ. ແຕ່ກີ້ກໍວ່າເມຍກໍວ່າງາມແລ້ວ ລາວຈຶ່ງເອົາ. ບັດນີ້ລາວຕົວເມຍລາວເຖົ້າກວ່າລາວອີກ. ຕອນບັດສຸດທ້າຍບັດຜູ້ເປັນຜົວ
ຜູ້ຊາຍມັນແນວນັ້ນແຫຼະ. ຜູ້ຊາຍນັ້ນເຖົ້າ ແມ່ຍິງເຖົ້າໄວ ເລືອດຕົກຢາງອອກຫຼາຍແຮງເຖົ້າໄວ.
ອອກລູກອອກເຕົ້າເນາະ.
ເອີ ອອກລູກອອກເຕົ້າ.
ຄຳເຮັດວຽກໜັກແດ່ ຄິດໜັກແດ່ ແຮງບໍ່ເວົ້າແລ້ວ.
ແມ່ຍິງແທນທີ່ອາຍຸອ່ອນໆກວ່າເຮົາ ກໍເຫັນເຂົາຈັ່ງເອົາເມຍ ອາຍຸຫຼຸດຜົວ 10 ກວ່າປີຂຶ້ນໄປນີ້ຍັງແກ່ກວ່າຜົວອີກໄດ໋. ເບິ່ງໜ້າຕາເປັນແນວນັ້ນເດ້.
ໜ້າຕາເປັນແນວນັ້ນໂລດເນາະ. ມື້ຕອນເວັນນະເພິ່ນໄປຢູ່ພຸ້ນເນາະ ອັນລຸງເອື້ອຍໝູຈັນນະ.
ເອີ ຕອນແລງຢູ່ເຮືອນນັ້ນ ນາງຕູນເຮືອນ ມັນນະ ໝໍນະຫາກໍຕາຍປີກາປີຊືນນີ້ ໝໍສ່ຽວຕົວເອງ.
ໂອ້
ກິນເຫຼົ້າຫຼາຍໝໍນະກໍໄດ້ ຕື່ນມາແລ້ວກໍເຫຼົ້າ.
ກິນເຫຼົ້າເປັນອາຊີບ.
ເປັນອາຊີບ.
ກິນທຸກມື້ບໍ່ຂາດ.
ທຸກມື້ກໍຕອນແລງໄຄແນ່ ອັນນີ້ກວ່າຕື່ນມາຕອນເຊົ້າແລ້ວມີໂລດ ໝູ່ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳ.
ກອກ ຕ້ອງກອກນະເນາະ.
ກອກແລ້ວກໍເມົາ ແລ້ວກໍບໍ່ກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍຫຼາຍໝາກໄມ້ນະ.
ກິນໄປກິນແຕ່ເຫຼົ້າ ເຂົ້າບໍ່ກິນນີ້ກໍມັນຈະເປັນໂລກກະເພາະ ເປັນໂລກຕັບແຂງ ເພິ່ນວ່າ.
ກໍເລີຍເສຍ ເຫຼືອລູກກັບສາວຜູ້ໜຶ່ງກໍໄປຂາຍຢາມ້າ ເຂົາງັບເຂົ້າຄໍກັບຜົວມັນຕາຍຄາຄຸກກັນ ຜົວມັນກໍໄດ້.
ຫວັງລວຍ. ຫວັງລວຍແລ້ວເຮັດໃຫ້ຜິດກົດໝາຍເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ເຂົາຫ້າມຢູ່ນະ ວ່າບໍ່ໃຫ້ເຮັດ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດ.
ບໍ່ໃຫ້ເຮັດ ວ່າຢາກລວຍບັດນີ້.
ເຂົາກໍບໍ່ຢາກເອົາສ່ຳໃດໝົດ ອັນປາບປາມຢາເສບຕິດກໍເພິ່ນສະເໜີໂຕເອງ ເຮົາກໍຂາຍເດ້ເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ທີ່ໂລດ.
ເອີ ເອົ້າ ແຕ່ເຂົາໄປເອົາຄົນຢູ່ໃນເຮືອນໃນຕອນນັ້ນ ກຳລັງເລີ່ມຈ່າຍຈຳແນກ ຈ່າຍສິນຄ້າອັນຢາມ້າເພິ່ນນີ້ ໃສ່ຫາຍໃສ່ທໍ່ໂອລ້ຽງ ເຂົາກໍບໍ່ ເຂົາບໍ່ເອົາ ເຂົາບໍ່ເຫັນຊ້ຳ ຄັນຢ່າງນີ້ໄປແລ້ວ ອັນນີ້ເຮົາກໍຂາຍຄືກັນເດ້ເພິ່ນວ່າ. ເອົ້າ ເຂົາກໍແຮ່ງເອົາໂລດແຫຼະ ໄປສອບຖາມເຮົາເປັນຕົວໃດມັດຕົວໃດມິດ ຜົວເພິ່ນກໍຕາຍຄາຄຸກ.
ເຈົ້າຢ້ານເນາະ. ມັນຫຼາຍທາງເວົ້ານີ້ແມ່ນບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ເອີ ມື້ນັ້ນມີແຕ່ອາຊຽນໃຫຍ່ໆ ຫ້າຫົກຄົນພຸ້ນ.
ມີແຕ່ເອເຢນໃຫຍ່ໆ.
ໝົດນັ້ນທີ່ໄປຊື້ສູບຫັ້ນ ເຂົາໄປກັກຂັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຂົາກໍປ່ອຍມາ ເຂົາແຕ່ໝົດຂາຍ.
ໝົດຂາຍ ໝົດຈຳໜ່າຍນີ້ເນາະ.
ຫ້າຫົກຄົນ ຕັດສິນ 5 ປີພຸ້ນ ລູກສາວລາວ ຍັງແຕ່ອີແຕ່ໄດ້ຢູ່ນຳຄູ່ມື້ນີ້ ກັບຫຼານຜູ້ໜຶ່ງ.
ອອກມາແລ້ວບໍ່ ຮອດແລ້ວບໍ່ 5 ປີພໍ່ເຖົ້າ?
ໂອ້ຍ ຫາກໍໄດ້ 2 ປີນີ້ລະບໍ່.
2 ປີ ຍັງອີກ 3 ປີພຸ້ນແຫຼະ. ວ່າອະໄລກໍດີ ຫວັງລວຍເນາະ.
ເອີ ກໍຄິດວ່າໂຕອັນບໍ່ຜິດກົດໝາຍ ກໍເຮົາບໍ່ທັນເລກຍ່າງເລກນີ້ນີ້ ກໍເຂົາກໍບໍ່ວົນດອກ. ອັນນີ້ເພາະວ່າເຂົາກໍຂາຍກັນ ລາຍງານຕົວເອງອີກ.
ລະຮອດຍາມມັນລະວ່າ ລະຈະບອກນັ້ນນະ.
ບັດນີ້ມາ ບັດນີ້ພໍ່ລາວກໍເສຍອີກ.
ພໍ່ລາວຕາຍ.
ແຕ່ລາວບໍ່ທັນຖືກຄຸກບໍ່?
ຖືກແລ້ວ.
ຖືກແລ້ວ. ແຮ່ງຜູ້ເປັນເມຍລາວໄດ້ຊະ?
ເມຍລາວກໍຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ລາວແຮ່ງທຸກໃຈເຕີບແມ່ນເນາະ ທຸກລູກ
ມັນບໍ່ຖືກນຳລູກ ແລ້ວມັນຖືກກັນກັບອີນັ້ນກໍໄດ້ ແມ່ມັນຫາ ອີຕູນຄູ່ມື້ນີ້ບໍ່ຖືກກັບອີເຂົ້າຄຸກກັນຂາຍຢາມ້າ.
ບໍ່ຖືກກໍຂີ້ບາບຢູ່ໃດລູກວະ ລູກຕົວເອງເຮັດຈັ່ງໃດຊະ? ດີພັດລູກໝູ່ ຊົ່ວພັດລູກໂຕ.
ແຕ່ມັນເຂົ້າຄຸກ ແຕ່ເຂົ້າຄຸກລາວກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມຫາວ່າມັນຂຶ້ນໃນຊ່ວງເຂົ້າຊ່ວງນ້ຳ ບໍ່ໄດ້ສົນ. ກໍບໍ່ຖືກກັນແຕ່ເວລາຍັງເປັນຄົນ ບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າຄຸກພຸ້ນນະ.
ບໍ່ຖືກກັນແຕ່ຍັງຢູ່ອິດສະຫຼະພຸ້ນເນາະ. ຢ້ານວ່າເຂົ້າຄຸກໄປແລ້ວ ຢ້ານຄິດອີດູສົງສານລູກແລ້ວເນາະ.
ລາວບໍ່ເຄີຍ.
ອໍ ຕ້ອງໄຂ່ມົດແດງຫຼາຍແທ້.
ເອີ.
ເລີ່ມເປັນໄຂ່ແລ້ວບໍ່ຂອງໃຜນີ້?
ໄຂ່ມົດແດງບໍ່? ຈັກໜ້ອຍກໍເປັນໝາກໄດ້ ໝາກຫວດເຕ້ຍໄດ້.
ດອກແລ້ວໄດ໋.
ເປັນດອກແລ້ວ.
ເມືອງຫົວ ເມືອງຫວດພຸ່ມ.
ແມ່ນ ໝາກຫວດພຸ່ມ ຫວດເຕ້ຍ.
ຜູ້ແພດດອກ ລາວໄປເຮັດຫຍັງ ໄປເຮັດຢາບໍ່?
ລາວວ່າລາວໄປເຮັດຮາກຢາບອງລາວ ລາວວ່າມັນດີ. ແຕ່ກີ້ນອນນຳເມຍ ສ່ຳນອນນຳສ່ຽວລາວວ່າ ພໍໄດ້ຮາກໄມ້ນີ້ໄປໂລດ ປ້າໂທ້ ລາວວ່າ.
ທີ່ຈິງກໍບໍ່ໄດ້
ເມຍບໍ່ໃຫ້ໄປ ຢາກໄປຫາກັດຂຽດກັບເມຍບໍ່ໃຫ້ໄປເດນີ້.
<laughs>
ບໍ່ເຫັນບໍ່ ບໍ່ເອົາບໍ່ສູດນຳພໍ່ແພດ?
ບໍ່.
ບໍ່ເຫັນບໍ່ພໍ່ແພດ ຟັງຊື່ສາຍານັ້ນກວ່າພໍ່ແພດ ເອົາເມຍຍັງໄດ້ລູກບາດດຽວສອງສາມຄົນໂລດ ຄຸ້ມຄ່າດ້ວຍນະລາວນະ ເອົາບາດດຽວພໍໂລດລາວ ບໍ່ເອົາຫຼາຍ ບໍ່ເອົາຫຼາຍເທື່ອ.
ເອີ ຄົນລາວນັ້ນປູກມັນປູກນິນແລ້ວກໍປູກ
ລູກລາວໃຫຍ່ໄປແລ້ວ ສະບາຍລາວບັດນີ້ ສາມເຖິກແຫຼະ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍອີກ.
ມີແຕ່ຜູ້ຊາຍຊ່ວຍຢູ່.
ໄຄຢູ່ ຜູ້ຊາຍບໍ່
ມີແຕ່ຜູ້ຂຶ້ນໄດ໋ ມີຜູ້ທີ່ຕຸ້ຍໄດ໋ລູກລາວນະ.
ຕຸ້ຍເນາະ ໃຫຍ່
ໃຫຍ່ຊຸຍໆ ນ້ຳໜັກນີ້ຊ່ຳແລ້ວບໍ່ເອັນ ເບິ່ງນີ້
ຊ່ຳຊິເຮັດວຽກບໍ່ໄດ້ຍາກເນາະ ໃຫ້ລູກເຮັດທາງກໍໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ຍາກນະ ໃຫຍ່ພ້ອມກັນເນາະ ສະບາຍຢູ່ໄດ໋ໂຕນີ້ກະເນາະ ໄດ້ບາດດຽວໃຫຍ່ພ້ອມກັນ.
ຄັກບໍ່ຄັກບໍ່ໄດ້ແມ່ຍິງນີ້ນະ ໄດ້ແມ່ຍິງພໍໄດ້ອາໄສໄດ້ ຜູ້ຊາຍນີ້ມັນ ໂອ້
ຜູ້ຊາຍກັບຜູ້ມັນດີກໍນັ້ນຢູ່ ໄດ້ອາໄສຢູ່ພໍ່ເຖົ້າ.
ມັນເວົ້າເລື່ອງຮີດຄອງປະເພນີ ເອົາລູກເອົາເມຍແລ້ວ ຊີວິດພາຍເສຍລູກດຽວ.
ເສຍຢູ່ອະ. ຄັນເວົ້າເລື່ອງຄ່າໃຊ້ຈ່າຍກັບຜູ້ຍິງນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ເບົາຄືກັນ. ຄ່າສົມບັດສົມມາ ຄ່າຫັ້ນຄ່ານີ້ ຄ່າມາເຮັດງານໃຫຍ່ໃຫ້ແດ່ ແຮງເຕັກຄູ່ມື້ນີ້ 10 ລ້ານໄດ້ແຕ່ຄ່າເຂົ້າປຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ກໍບໍ່ເອົາຊ້ຳ 10 ລ້ານດຽວນີ້ 50 ລ້ານພໍຂຶ້ນໄປ.
ຄ່າ ຄ່າເຫຼົ້າ ຄ່າຢາ ຄ່າ ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢ່າງ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍແຂກຄົນມາໃນງານໃນຫັ້ນໃນນີ້ຫຼາຍ.
10 ລ້ານຂອງຫຼິ້ນ
ຂ້ອຍແຕ່ງເມຍຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ແພງໄດ໋ 12 ລ້ານ.
12 ລ້ານຄ່າຫຍັງນະ?
12 ລ້ານ.
ຄ່າດອງບໍ່?
ແຕ່ກີ້
ບັດນີ້ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍເດ້ຊະ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍບໍ່ນັບ. ຫານຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 10 ລ້ານ 20 ລ້ານນີ້ບໍ່ນັບ.
ຍັດເທົ່າກັນກັບຄ່າດອງພຸ້ນລະ.
ກວ່າອີກນະ.
ແມ່ນ.
ກວ່າຮອດຄ່າດອງ ຄ່າເຂົ້າປຸ້ນນີ້ກໍ 10 ລ້ານແລ້ວ. ເຈົ້າຊົ່ວໄປຊັ້ນຄ່ະ ຄ່າເຫຼົ້າຄ່າເບຍເດ້ ໝູ່ມາເດ້ ຂ້າງົວຂົ້ວໄກ່ສູ່ໝູ່ກິນອີກເນາະ. ແມ່ນຊິວ່າຫາໝູ່ເວົ້າໝູ່ມາຊື່ມັນບໍ່ເປັນເອົາເວົ້າ.
ງົວກໍໂຕໜຶ່ງສອງໂຕ.
ສອງໂຕກໍເທົ່າໃດເອົາ ໂຕໜຶ່ງຈັກລ້ານເອົາ?
ໂຕໜຶ່ງ 20,000.
ໂຕລະໝື່ນ
ໂຕລະ 10,000 ບາດນີ້ ມັນຈັກລ້ານຊະດຽວນີ້?
ໝື່ນໜຶ່ງກໍ 6 ລ້ານປາຍ.
ສອງໂຕເທົ່າໃດຊະ ເອົາ ມັນຊ່ຳຄ່າດອງເມຍແດ່.
ໝື່ນໜຶ່ງ 6 ລ້ານ 3 ດຽວນີ້.
ທຸກມື້ນີ້ນັ້ນ ຄ່າດອງ 30 ລ້ານນີ້ ມາຊື້ເຄື່ອງສົມມາ ມາຊື້ອັນເຫຼົ້າຢາທານັງ ມາຊື້ງົວຊື້ຫຍັງສູ່ໂຄດວົງກິນນີ້ ບໍ່ໄດ້ພໍ.
ບໍ່ພໍ.
ມື້ນີ້ນະ 10 ລ້ານໄດ້ແຕ່ຄ່າເຂົ້າປຸ້ນ ເອົາເບິ່ງ ເອົາຄ່ານ້ຳຄ່າຜັກຄ່າແມ່ຄົວເຮັດກິນຍັງບໍ່ໄດ້ 10 ລ້ານນະ.
ຈ້າງເຂົາລ້າງຖ້ວຍກໍຜູ້ລະ 5-6 ແສນແລ້ວໄດ໋ດຽວນີ້.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຈ້າງເຂົາມາເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນີ້ຊື່ ຈ້າງເຂົາມາເສີບຊື່ນີ້ ລ້ານຫ້າ ເອົາ ຈ້າງມາເສີບຊື່ ບໍ່ໄດ້ລ້າງຖ້ວຍ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ຄູ່ມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ
ການໃຊ້ຈ່າຍບໍ່ທຳມະດາ.
ບໍ່ແລ້ວເພິ່ນວ່າຄ່າດອງສາວລາວແພງວ່າ ມັນບໍ່ແພງດອກຊ່ຳນີ້ນະ. ຄັນເວົ້າເລື່ອງເງິນກີບມັນກໍຄືຫຼາຍ ຄືບ່າວແອນໄດ້ 12 ລ້ານວ່າຫຼາຍເນາະບ່າວແອນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ຄັນມັນໄລ່ເປັນເງິນບາດກໍເທົ່າໃດ? 20,000 ໜຶ່ງ <laughs> ກັບເງິນໂດລາແຮງນ້ອຍເນາະ.
ບໍ່ດອກ ອັນນັ້ນ 100 ໜຶ່ງກໍຕົກຢູ່ 2 ລ້ານປາຍ.
ລຳພັນ ສອງພັນ ລຳ 2,000 ຫຼຽນໜຶ່ງ ບັດໂຍມເຂົາຈົນຈັກຍາມໃດບາດນີ້. <laughs> ຄຸ້ມຢູ່ໄດ໋ເນາະບ່າວແອນ. ເອົາ ມີຜູ້ຊັກເສື້ອຜ້າໃຫ້ອີກ.
ມີຜູ້ເຮັດກິນບໍ່?
ມີຜູ້ເຮັດກິນໃຫ້ຢາກໃຫ້ກິນ ໃຫ້ອິນ ໃຫ້ກິນໃຫ້ຫຍັງອີກ ຊ້ຳມາຍາເຮົານະ.
ໄກ່ຜູ້ໃດເພິ່ນມາ
ໂອ້ໂຫ
ບໍ່ແມ່ນໄກ່ເຈົ້າບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ບໍ່ ບໍ່.
ອໍ ໂທ້ ໄກ່ນ້ອຍ ພໍດີເປັນໄກ່ຕິກເນາະ. ໄກ່ແຖວນີ້ມັນບໍ່ຄ່ອຍມີໄກ່ຕາຫາຫຼາຍ.
ບໍ່ ບໍ່ສຸມີ.
ແຖວທາງບ້ານນີ້ເລີ່ມມີແລ້ວໃດ໋ ຊ່ວງນີ້.
ມັນມານຳລົມເນາະ.
ມັນເລີ່ມຮ້ອນແລ້ວເດ້.
ມັນຮ້ອນແລ້ວ ອາກາດ
ມານຳລົມ.
ອາກາດຮ້ອນແລ້ວມັນເຈັບທ້ອງແລ້ວໄດ້ໄກ່.
ໄປແຖວປ່ານັ້ນ ເຂົາເອົາໄປຖິ້ມນະ ໝານ້ອຍນະ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຝັງໄດ້ຫຍັງ ຖິ້ມຢູ່ກົກໄມ້ພຸ້ນ ມັນໂດນ ໂລກມັນໂດນແຜ່ ບັດນີ້ມັນລະບາດໄປ.
ໂອ້ ຕົວນັ້ນແຫຼະ ຕົວນັ້ນແຫຼະ.
ຄັນວ່າຂຸດຝັງບໍ່ນັ້ນ ທີ່ເຂົາຢູ່ນີ້ ໃສ່ກະສອບຂຶ້ນນະ ໂຍນຂຶ້ນຂ້າງກົກໄມ້ກົກຕອກ ແລ້ວມັນເນົ່າ ມັນເປື່ອຍ ມັນໂຍດລົງມາບັດນີ້.
ເໝັນຄຸ້ມບໍ່ທີ່.
ປາໂທ້ ໄປປ່າຊ້າມື້ນັ້ນ ໄປທອດດູກມື້ນັ້ນຈົນເປັນອື່ນ ໄປຈົນຢາກເປັນ ເຂົາເອົາໝານ້ອຍໄປຖິ້ມ ທັງໝານ້ອຍມາພໍດີຊ່ຳໜຶ່ງນີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນວ່ານ້ອຍແທ້ດອກ.
ຊິຂຸດຝັງຂຸດຫຍັງໄວ້ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ໝາຊ່ຳແຂ້ງຊ່ຳພໍດີເປັນຕາແພງນີ້ ໂລກລະບາດຫຼາຍ.
ໄປຖິ້ມ ໄປຖິ້ມເປັນໃສ່ກະສອບຖິ້ມ ມັນກໍເປື້ອນ.
คนนั้นบ่มีป่าแถวนั้น มีแต่ป่าช้าฮะ
บ่มีป่าก็ขุดป่าช้า ขุดขุม ฝัง
ขุดขุมก็ได้อยู่เนาะ ฝังเอานะ ไคอยู่
ฝังเอา เลิกจักอันหัวเข่าหนึ่งนี่ก็ได้เรื่องแล้ว
โรคพยาธิมันก็สิบ่แพร่ สิบ่ลามไปสู่ตัวอื่นอีก อันนี้ตัวอื่นไปนำมาไปกินติดตัวนั้นตัวนี้
ย่อยลงมา มันถืกกลิ่นเหม็นกลิ่นเน่าแล้วมันกินได้ หมาก็ได้ กินหมา หมากินหมา
แม่น คนผู้ไปนำกันก็ว่าขออนุญาตนำ ฮากแต่ฮากแตนเห็นหมิ่น นอนโตทำไมทูไปทูดีวะ จะไงจะนอนกันจนจะเป็นคน
โอ้
อุ้ย ดีว่ะ ตามกับพ่อใหญ่นั่นไปงมหอยเอา ชื่อหอยกะ คือว่าน้อยใหญ่น้อยจะเป็นคนเราหอย อันนี้คือกัน โคตรว่า อันนี้นี่แหละว่ะ เอาบ่รักษาความสะอาด
รักษาความสะอาดช่วยกันแล้วแหละ
มันลามไปสู่ตัวอื่นโลด เป็นโรคระบาดแล้วบัดนี้ ปีกายปีก่อนนี่บัดงัวควายนะ
ตัวนั้นแฮงอันตราย
งัวควายนั่น เพิ่นประกาศให้ไปเอา จักงัวไผงัวหยัง มาเอา เพิ่นคนไปเบิ่งแล้วก็บ่อยากเมี้ยนนะ บ่อยากเมี้ยน คาบงัวนะว่าบ่แม่นงัวเจ้าของ แล้วแพร่ตายหว่างแลงนี่ นำบ้านเฮา 100 กว่าโต
โอ้ย มันตายแล้วบ่แม่นงัวตัวเองไหม
แม่น ยามแลงมันตาย
คำคนรถชน หรือว่าคนลักแม่นงัวตัวเองนี่แหม
ปีกายนี่
ครับ เขาไปโทษ มีแต่บ่แม่นงัวตัวเองเนาะ
เจ้าของนานี่แหละ เจ้าของที่นะไปจูดไปเผาไปเลย
เมี้ยนให้เนาะ บ่เมี้ยนบัดนั้นมันอยู่ใน
กระดูกมันนั่น
กองจะพูนอยู่แม่นบ่
ได้เป็นกระสอบ อันมันตายงัวแม่บักใหญ่นอนกึ่งดึงอยู่เป็นโครง ยังเป็นโครงกระดูกงัวอยู่ได้ นอนเข้าไปกินนั่นหนังงัวน่ะ จนเพิ่งบ่อยเนี่ย มันตีงน่ะ หนุ่ยหนุ่ย ว้าเจ้า ข่อยไปเห็นนั่น เออ จักสิว่าจังได บ่อยากบรรยายเลยข่อย กระดูกงัวว่าเนาะ งัวปะโตว่าบ่ได้เผา ได้จี้ ปีนี้ก็มีอยู่หาบ่หลายปีนี้ ข่าวมาอยู่หาบ่หลายคือปีก่อน ปีก่อนน่ะหลายดี ผมบ่กล้ากินไอ้ซี้นอยู่นำตลาดนะ เนี่ยเขาเอาแบบตัวมันตายมันหยังไปจำหน่ายนะ แต่มันบ่ปลอดภัย
ยิบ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 อยู่เนาะ เขาก็กวด สัตวแพทย์บ่กวดเบิ่งบ่ เวลาเอาซี้นเขาเครื่อง
จักแล้ว เขาเจ้าแก่มาท้องตลาดแบบเขามาโฮกมาตกตัวเจ้าเขาปลอมแปลงเข้าไปเลยนะ คำว่าอันเจ้าหน้าที่เพิ่นกวด เห็นเพิ่นกวดนะ ใครอยู่ย่านเพิ่นบ่กวดแล้วมันยาก
ส่วนหลายบ่กวดดอกบ้านเฮา
เฮาบ่กล้า เฮาไปซื้อนำตลาดมากินเอานะ ทุกมื้อนี้นะ
เบิ่งซี้นมันสิต่างๆ แล้วมันยากแล้วเนาะ
ถ้าเกิดเขาเอาไปย้อมยาเร่งเนื้อแดง เนื้อน้ำแดงเนี่ยมันหยัง มันงามนะเนาะ เร่งให้เนื้อแดงนะ นั่นแหละมันจึงบ่กล้าเอา บ่กล้าซื้อนะ ทุกมื้อนี้นำตามท้องตลาด ຢ້ານມັນຕິດພະຍາດ ຕິດເຊື້ອພະຍາດ ມາ
ຕິດເຊື້ອຕິດພະຍາດ ໂລກລະບາດ ສ່ວນຫຼາຍມັນມານຳສັດດອກ ຄຸມື້ນີ້ພະຍາດຫຍັງຄືກັນ ມານຳສັດ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງຫຼາຍ ກໍແວະວຽນມາຫາທາງພໍ່ຕູ້ຄຳປານເພິ່ນອີກຄືເກົ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ພໍດີວ່າເຮົາຜ່ານມາແຖວນີ້ກໍພາບ່າວຄຳໄພມາເອົາລົດເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ກໍ
ມື້ນີ້ເຊົ່າລົດມານຳບ່າວແອນມື້ນີ້ ລົດບໍ່ມີມື້ນີ້
ເລີຍແວະວຽນມາອັບເດດທາງພໍ່ຕູ້ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ. ກໍເລື່ອງສາວມຸກຈັນ ຫຼາຍໆຄົນກໍເປັນຫ່ວງ ວ່າເປັນຫຍັງຄືວ່າຈາກກັນໄປແລ້ວ ຄືຍັງມາຢູ່ໃກ້ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນ ເພິ່ນຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຫຼາຍໆຄົນກໍເປັນຫ່ວງ ຢ້ານເພິ່ນມາເຮັດຄືເກົ່າກັບພໍ່ຕູ້ຫັ້ນແຫຼະ
ມາເຮັດແນວບໍ່ດີບໍ່?
ເຮັດແນວບໍ່ດີ ໃສ່ຮ້າຍປ້າຍສີຄືເກົ່າຫັ້ນນະພໍ່ຕູ້.
ບໍ່ຢ້ານດອກ ມາທາງນີ້ ທາງນີ້ ທາງນີ້ເຂົາບໍ່ພ້ອມໄດ໋ ເຫັນຢູ່ໃສເຂົາກໍລາຍງານໂລດ.
ທຳລາຍວັດຖຸສິ່ງຂອງແນວນັ້ນແນວນີ້
ເຂົາບໍ່ພ້ອມຄົນຜູ້ຮ້າຍໄດ໋ ເພາະເຮົາຢູ່ມາ ມັນບໍ່ໄດ້ມີຄວາມຜິດຄວາມຖຽງກັບຜູ້ບ້ານໃກ້ເຮືອນຄຽງ. ເຂົາເຫັນກາຍໄປກາຍມາ ເຂົາກໍຍັງ ເຂົາບໍ່ປາກບໍ່ຖາມ. ມີແຕ່ເຂົາເຫັນຈຸດລາວຢູ່ຫັ້ນ ຢູ່ຫັ້ນ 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 ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຈະມາລາຍງານຕົວເອງວ່າ
ລາວກໍໜ້າຈະບໍ່ມາດອກເນາະ.
ໂອ້ຍ ກໍຄົນມັນເຕັມນີ້ ວ່າມັນບໍ່ຢາກມາໃກ້ ບໍ່ຢາກເຫັນໜ້າກັນພຸ້ນເດ້
ອາຍພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ອັນນີ້ຄົນບໍ່ເຕັມເລີຍນະ.
ລາວຊິມາຫາຢູ່ ເຫັນໃນຄລິບອັນເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ຍັງບໍ່ມີໂອກາດລາວວ່າ. ມີໂອກາດກໍຊິມາຫາຢູ່ລາວວ່າ.
ຫາ ໃຫ້ມາຫາແບບໃດ ສົມມຸດວ່າ
ອັນນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ມາຫາພໍ່ເຖົ້ານີ້.
ລາວຊິມາຫາພໍ່ເຖົ້າຢູ່
ມັນຢູ່ໃນຄລິບອອກເລີຍ.
ພໍ່ແພດໄປຖ່າຍ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າມາຫາໃນເຫດຜົນຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ຫຼືວ່າຊິມາຂໍໂທດບໍ່ ກໍຍັງບໍ່ຈັກ.
ນີ້
ຄັນວ່າຂໍໂທດ ຍັງລາວບໍ່ຂໍໂທດດອກ.
ຂໍໂທດນີ້ຂໍແຕ່ເຫິງແລ້ວເນາະ. ວ່າຕົວເອງຜິດນະ ຊິມາຂໍນຳຫຼັງທີ່ມັນກະສວຍເກີນໄປແລ້ວເນາະ ບໍ່ແອນ.
ແມ່ນແຫຼະ ຄັນລາວຢາກຂໍໂທດ ລາວໜ້າຈະໂທມາຕັ້ງແຕ່ແລກກໍໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ນີ້ຜ່ານມາດົນແລ້ວເນາະ.
ເບີລາວກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້
ເດືອນກວ່າໆແລ້ວໄດ໋ນີ້ເນາະ.
ລາວຊິມາ
ໂອ້ຍ ມັນຊິເຂົ້າຮອດ 2 ເດືອນນະ.
2 ເດືອນແລ້ວບໍ່ຈັກ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ຫຼືວ່າລາວຊິມາຮັບພໍ່ຕູ້ໄປຢູ່ນຳອີກບໍ່?
ໂອ້ຍ
<laughs> ບ້ານຫຼັງໃຫຍ່ຫວາ?
ໄປຢູ່ຫຼັງນັ້ນບໍ່?
ໄປຊິບໍ່ຈັກແຖວນີ້ ຄັນຢູ່ຕົກແຖວນີ້ແຫຼະ ຊິໄປຢູ່ຫຼັງໃດເຂົາຮູ້ເບິດວ່າຫຼັງເຂົາອະນຸຍາດໃຫ້ຢູ່ຫຼືບໍ່ໃຫ້ຢູ່.
ແປັບເມືອຢູ່ຫຼັງໃຫຍ່ຫຼັງຄັກໄດ້ຫວາ? ຈະມາຢູ່ຫຍັງຫຼັງຕ່ຳໆ ມັນຮ້ອນ ມັນບໍ່ຄືເມືອຢູ່ນຳເຮົາພຸ້ນຫຼັງໃຫຍ່.
ແຕ່ຂະໜາດນັ້ນສ່ຽວມັນວ່າໃຫ້ໄປຢູ່ໃກ້ໆ ກໍຍັງບໍ່ໄປ. ໄປທາງໄປຕາມທາງຢູ່ ບໍ່ຮູ້ຮອດເຈົ້າຂອງອັນຮັບໂຄງການພຸ້ນ ບັກພົກມັນກໍໂຊ ຈະມັນຕາຍແລ້ວບໍ່ຈັກ.
ຈະໝູ່ຜູ້ໃດອັນສືບຕໍ່ເນາະ.
ໝໍອັນຈັນຫອມກໍຫົກຫຼັງ ມັນກໍຍັງຕາຍປະ ສ້າງແລ້ວແຫຼະ.
ຕາຍມາຫຼາຍຄົນແລ້ວ ຟັງເວົ້ານີ້ແມ່ນບໍ່?
ໂອ້ຍ 20 ກວ່າຄົນແລ້ວໄດ໋.
ຜູ້ວ່າເປັນຫົວໜ້າຮັບເໝົາ ຜູ້ ປະສານງານຕໍ່ນະ ຟັງເວົ້ານີ້
ເທິງລູກນ້ອງ
ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮືອນຊານລານແປ້ນທີ່ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນຢູ່ ກະແຕ່ລະມື້ເພິ່ນກະນັ່ງຢູ່ແຖວນີ້ແຫຼະ ກໍຄ່ອນຂ້າງຈະແປນ ແປນຄັກຢູ່ ແປນກວ່າແຕ່ເກົ່າຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ເກົ່າມານີ້ເປັນນ້ຳຢ່າງດຽວ
ແຕ່ເກົ່າມານີ້ ໂອ້ ຮົກ ມານີ້ແປນຄັກອີ່ຫຼີ ສະອາດຫູສະອາດຕາແຮງເນາະ. ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖ້າວ່າຄົນໃດຢາກຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ເລື່ອງເຂົ້າເລື່ອງນ້ຳ ຫຼືວ່າຂອງກິນຂອງຢູ່ນີ້ກໍທາງບໍ່ແອນກໍຍິນດີນະພີ່ນ້ອງ ຊິເປັນສະພານບຸນໃຫ້ນີ້ ຂອງອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ ກໍຈະຂໍຈົບຄລິບໄວ້ກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາຕໍ່ແຖວນີ້ເນາະ
ອັນນີ້ເນາະ ພໍ່ຕູ້ເພິ່ນກໍຫານັ່ງແຖວຮົ່ມໄມ້ນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນແດດ.
ຄ່າໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີເດີພໍ່ຕູ້ເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ.